ฮัลโหล อรุณสวัสดี เอฟวีมนุษย์นะครับ โอ้ย วันนี้ location โอ้โห น่าเสียตัวจริงๆ บรรยากาศดีนะครับวันนี้นะ เอาละวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ไม้จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าโดรนที่เป็นโดรนลักษณะของ GPS โดรนนะครับ หรือว่าโดรนที่เราใช้ในการถ่ายรูปถ่ายทำทั่วไปนะครับ วันนี้นะเรื่องที่พี่ไม้จะมาพูดคุยนะครับ สืบเนื่องมาจากมีน้องๆนะครับ หลายคนนะคุยกับพี่ไม้นะ ส่งข้อความมาปรึกษานะครับ บางคนก็โทรมานะครับ ซึ่ง มีจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่มีความคิดเห็นแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ อยากจะขายโดรน GPS นะครับ บางคนเนี่ยก็อยากจะส่งมา turn นะครับ ส่งมา turn ก็คือเอ่อให้พี่ไม้เนี่ยทำลำ เอฟ พี วี ให้นะครับแล้วก็ส่งเจ้าโดรนที่เป็นลักษณะของ GPS โดรนนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Phantom Mavic นะครับหรือว่า Air แอร์ ทู เอส ต่างๆนะครับ ซึ่ง มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีความคิดเห็นแบบนี้นะครับ บางคนก็ประกาศขายเลยนะครับ แล้วก็อยากที่จะไปบิน เอฟ พี วี นะ พี่ไม้ก็ถามว่าทำไมถึงอยากจะบิน เอฟ พี วี นะครับเขาบอกว่าการบินกับโดรน GPS เนี่ยเขารู้สึกว่ามันอิ่มตัวแล้ว เขาบินได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าบินได้หมดทุกอย่างแล้วล่ะ คล่องแล้วล่ะนะ เริ่มต้นตอนซื้อมาใหม่ๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยยาก แต่พอบินไปแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไม่ยากนะครับ และที่สำคัญก็คือบินไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันตันนะครับ เขาบอกว่ามันไม่รู้จะทำอะไรแล้วพี่ผมอิ่มตัวแล้วนะครับ แล้วก็อยากที่จะบิน เอฟ พี วี นะแต่ถ้าเป็นความคิดเห็นของพี่ไม้นะครับ พี่ไม้ไม่แนะนำนะที่จะให้ขายนะครับนะ อ่านะครับโดรนประเภท GPS โดรนนะครับ มันเหมาะสมนะครับกับการสร้างงาน production นะครับ แล้วก็เหมาะสมนะครับกับการถ่ายภาพนะครับ แต่โดรนที่เป็น เอฟ พี วี โดรนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ มันมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะมากนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ การที่เราจะบิน เอฟ พี วี ให้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ พี่ไม้แนะนำเลยนะ หารีโมทมาฝึกซ้อม เอฟ พี วี ก่อนนะครับ มาฝึกซ้อมบินใน simulate ก่อนนะครับ อย่างน้อย สาม เดือนนะ สาม เดือนนะ ไม่ใช่ สาม วันนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ น้องจึงจะรู้ว่าน้องสามารถบินมันได้จริงๆไหมนะครับ น้องจึงจะรู้ว่าสไตล์การบินมันเป็นอย่างไร แล้วเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอย่างไรนะครับไอการที่จะทำให้เราบินได้เนี่ยมันก็ไม่ยากจนเกินไปหรอกมันบินได้นะ แต่บินได้แล้วน้องจะสามารถสร้างผลงานได้หรือไม่นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันไม่ง่ายนะการบิน เอฟ พี วี แล้วให้สามารถที่จะมุดลอดช่องต่างๆนะครับ หรือว่าให้มันสามารถบินนะครับเข้าในพื้นที่แคบบินเหนือน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ขนาดโดรนที่เป็นโดรน GPS นะครับ หลายคนนะจะมีประสบการณ์นะว่าเวลาที่บินเหนือน้ำเนี่ยอันตรายมากนะครับ บินต่ำๆนะมีโอกาสที่ลำเนี่ยมันจะ landing เองนะครับ หรือไม่ก็มันต่ำลงไปจน ลงไปบนผืนน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้บ่อยนะครับ แล้วน้องคิดดูว่าถ้าน้องมาบิน FPV นะครับ ซึ่งไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวช่วยเราเลยนะครับ ไม่มีการล็อกพิกัด ไม่มีการล็อกตำแหน่ง ไม่มีการ hover ลำนะครับ โอกาสที่มันจะสูญเสียมันสูงกว่ามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องๆนะครับจะซื้อมาเพิ่มนะครับ จะหามาเล่นพี่ไม้ไม่ว่านะครับ สามารถที่จะทำได้นะ แต่ถ้าถึงขั้นที่จะต้องขายโดรน GPS ที่มีอยู่เพื่อที่จะไปซื้อเนี่ย พี่ไม้คิดว่าให้น้องๆลอง ปรับแนวคิดใหม่นะครับ แล้วก็ลองคิดให้ดีอีกทีนะครับ เหมือนที่พี่ไม้แนะนำนะ ถ้าไม่มีงบประมาณที่จะซื้อลำนะครับ ไม่มีงบประมาณที่จะซื้ออุปกรณ์ใหม่ทั้งชุดนะ พี่ไม้แนะนำหารีโมทแล้วฝึก simulate ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รู้ก่อนนะว่าการบินมันเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะบินได้จริง ๆ หรือไม่นะครับ หลายคนนะครับที่ขายโดรน GPS นะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเลยนะครับ ไปซื้อ FPV มานะครับ ก็จะบินได้ไม่นานนะครับ บินได้ไม่เกินเดือนหรือ สอง เดือนแล้วครับ สุดท้ายก็ต้องขาย FPV นะ แล้วก็ไปหาซื้อโดรน GPS อีกนะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับเสียค่าใช้จ่ายไปโดยที่ไม่จำเป็นเลยนะครับ ดังนั้นนะครับพี่ไม้แนะนำเลยนะครับว่าให้เรานะครับฝึกบิน simulate ก่อนนะครับ ส่วนใครนะที่มีโดรนที่เป็นลักษณะของ GPS โดรนแบบนี้นะครับอ่าอยู่ในมือแล้ว แล้วรู้สึกว่า ตันละนะครับ รู้สึกว่าอิ่มตัวละ หลายคนมากบอกกับพี่ไม้แบบนี้แหละ บอกโอ้ยผมบินได้ คือผมก็ไม่รู้จะบินอะไรแล้วนะพี่ ผมก็บินหมดทุกอย่างแล้วครับ มันงานมันออกมามันก็งั้นๆนะครับ ใครบินก็เหมือนกัน เออ อันนี้พี่ไม้ได้ยินบ่อยนะครับ โดรน GPS นะครับ สิบ คนบินนะครับ ก็ดูไม่ออกว่าใครเป็นคนบิน อ่า นะครับ ก็จะมีคำพูดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ลักษณะเหมือนกับว่าใครบินก็เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นลักษณะของโดรนที่โดนล็อกนะครับด้วย การทำงานของระบบ เอ ไอ นะครับ ซึ่งมันมีการช่วยเหลือของเราเนี่ยในหลากหลายมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นระยะสูงต่ำนะครับ หรือว่า GPS ดาวเทียมนะครับ ดังนั้นเวลาที่บินเนี่ยมันก็เลยไม่มีความฟรีสไตล์นะครับ มันก็ไปหน้าขึ้นบนลงล่างหมุนยออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยคล้ายกันนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับพี่ไม้ก็เลยออกมาทำคลิปให้น้องๆนะครับสำหรับใครที่มีโดรน GPS อยู่แล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าการบินเนี่ยมันรู้สึกเฉยๆนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันตันแล้วพี่ผมไม่รู้จะซ้อมอะไรนะครับ วันนี้พี่ไม้มาทำคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยลองดูเป็นแนวทาง ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไปฝึกซ้อมด้วยตัวเองนะครับทำอย่างไรให้การบินเนี่ยมันมีสไตล์นะครับทำอย่างไรให้การบินเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของเรานะครับ โดรนนะ เขาออกแบบมาให้มันบินสูงได้ก็จริงนะครับใช่นะแต่มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องบินสูงตลอดนะครับวันนี้นะครับพี่ไม้ก็เลยนะครับมาหาสถานที่นะครับในการที่จะบินนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ไม้จะบินเนี่ยเข้าช่องต่างๆขึ้นบนบ้างต่ำบ้างล่างบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับอ่าแล้วก็มี orbit นะครับ พี โอ ไอ นะครับอารอบต้นไม้บ้างนะครับบินสูงบินเหนือน้ำนะครับนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถสร้างผลงานนะครับได้แตกต่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าอาร์มลำเสร็จปุ๊บเนาะก็ขึ้นสูงไปเลยนะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ถ่ายก้มลงมาอย่างเดียวนะครับโดรนเนี่ยมันสามารถก้มเงยกล้องได้นะครับนะมันถ่ายเชิดขึ้นไปก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับเจ้าโดรน GPS เนี่ยนะครับพี่ไม้บินมาประมาณแปดปีเก้าปีแล้วนะครับบินมาประมาณแปดปีแล้วนะอ่าพี่ไม้ยังรู้สึกว่าพี่ไม้ยังใช้มันได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวน้องลองนะครับดูคลิปจากพี่ไม้นะครับแล้วก็ลองพิจารณาตัวเองนะลองไปฝึกตามนะครับลองดูว่าทำได้หรือยังนะครับถ้าน้องๆยังทำไม่ได้นะครับก็อย่าเพิ่งบอกตัวเองว่ามันตันแล้วนะอย่าเพิ่งบอกตัวเองว่าเราสามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับเขาดีไซน์ออกแบบมาให้แล้วนะครับแต่เราเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราใช้มันได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความสามารถที่มันทำได้ซะด้วยซ้ำนะครับขนาดพี่ไม้เองนะทุกวันนี้พี่ไม้ยังต้องฝึกซ้อมนะฝึกฝนนะครับแล้วก็หามุมมองใหม่ๆนะครับแล้วก็ลองหาสถานที่รวมถึงไอเดียนะครับที่เราคิดนะครับเราก็ต้องนำมันมาบินให้ได้ตามจินตนาการนะครับเอาละคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้องๆลองดูคลิปนะครับพี่ไม้จะ ลองสาธิตวิธีการบินให้ดูนะครับแล้วก็ใครที่สามารถ create ได้มากกว่านี้นะครับก็ไปลองบินดูนะครับพี่ไม้มั่นใจว่าเจ้าโดรนลำเล็กๆนี่นะครับสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างหลากหลายเลยนะครับถ้าเรานะครับรู้จักวิธีที่จะใช้มันนะครับแล้วก็เราเนี่ยฝึกฝนนะครับการใช้มันอย่างจริงจังนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรกับมันแล้วนะครับนะให้น้องๆเนี่ยพยายามรู้สึกเหมือนกับวันแรกที่เราได้ซื้อมันมานะครับวันแรกที่เราได้ครอบครองมันเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรนะครับวันนี้เราก็จงรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจนะครับในการที่จะออกไปสร้างสรรค์ผลงานนะครับอย่าดูเพียงแค่ผลงานของตัวเองอย่าดูเพียงแค่ผลงานของคนในประเทศไทยนะครับดูให้กว้างดูให้เยอะนะครับแล้วก็ออกแบบนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการ create shot ต่างๆด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องลอกเลียนแบบคนอื่นเขานะครับวันนี้นะครับพี่ไม้มาทำคลิปนะครับก็เพียงแค่เป็นแนวทางแบบอย่างนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าให้น้องไปเลียนแบบพี่ไม้นะครับคิดเองนะครับดูแนวทางนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับทำให้มันเกิดผลงานให้มันเป็นลายเส้นนะเป็นลายเซ็นของตัวเองเวลาที่ใครเห็นคลิปเห็นวิดีโอแล้วรู้เลยว่าเป็นผลงานของเรานะครับนั่นคือสิ่งที่ท้าทายนะครับแล้วก็จะทำให้งานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ผลงานของเราเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่างานของเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโอเคไปวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า สถานที่แบบนี้นะครับ แล้วก็พี่ไม้ใช้โดรนนะครับ Air ทู เอส ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะบินออกมาได้เป็นอย่างไรนะครับ ผลงานเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับไปลุยกันครับ go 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 โอเคนะ ลุยกันครับผม DJI Air ทู เอส นะครับ ไป ก่อนบินทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรวจความพร้อมของอุปกรณ์ให้ดีนะครับ มาลุยกันเลยครับ อาร์มลำนะ เอาล่ะ เริ่มต้นนะครับ น้องๆหลายๆคนนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าเป็นมือระดับกลางนะครับ ส่วนมากนะครับ พอเวลาที่ เรานะครับ อาร์มลำนะครับ take off แล้วเนี่ย เราก็มักนะครับที่จะนำลำนะครับขึ้นสูงนะ บางคนก็สูงกลางๆนะครับ บางคนก็สูงเวอร์ไปเลยนะ <laughs> เออโดรนนะครับเขาออกแบบมาให้บินถูกต้องแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนที่พี่ไม้บอกนะครับว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้มีกฎข้อไหนว่าเราจะต้องถ่ายจากมุมสูงแล้วก้มลงอย่างเดียวนะครับ เหตุผลที่น้องๆหลายคนนะครับ บอกพี่ไม้ว่าบินโดรน GPS แล้วเนี่ย มุมมันคล้ายกันเหมือนกันนะครับ แยกไม่ออกว่าใครบินนะครับ ก็เลยอยากที่จะได้ เอฟ พี วี นะครับ มาเพื่อสร้างมุมมองใหม่ๆนะครับ ความผิดเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่โดรนเลยนะครับ โดรนมันทำหน้าที่ก็คือเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ตอบสนองความต้องการในการถ่ายทำของเรานะครับ ส่วนตัวเราเองนี่แหละนะครับ เป็นผู้ที่ควบคุมการใช้งานนะครับ เนี่ยถ้าพี่ไม้บินแบบนี้นะครับ น้องๆก็จะรู้สึกแบบก็ทั่วไปปกตินะครับ มุมก้มนะอ่าแล้วก็มีหมุนลำนะครับ เลื่อนต่ำลงซ้ายขวาเชิดกล้องขึ้นนะครับ บินผ่านบินโฉบบินเฉี่ยวนะครับ น้องๆก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราบินแบบนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะครับกับอีกหลายๆคนนะครับที่ใช้โดรนประเภทนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจินตนาการอะไรที่มากกว่านี้นะครับ เราก็ต้องพยายามที่จะฝึกฝนนะครับ มุมแบบนี้นะครับ ลักษณะการถ่ายทำแบบนี้นะครับ พี่ไม้ก็มั่นใจละว่าน้องๆก็ต้องเห็นผ่านตากันมาเ, เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็น Master Shot เองนะครับ ที่ มีรูปแบบการบินนะครับ มาให้เราแล้วเนี่ยให้เราสามารถบินได้อย่างอัตโนมัติเนี่ยก็ยิ่งซ้ำกันเข้าไปใหญ่เลยนะ เอาล่ะวันนี้นะครับเรามาลองนะครับออกแบบนะครับวิธีการบินใหม่ๆกันบ้างนะครับ เพื่อให้สร้างผลงานที่แตกต่างนะ พี่ไม้จะบินด้วยโหมด C ก่อนนะครับ น้องๆนะใครที่เป็นมือใหม่นะครับ เริ่มฝึกฝนนะครับ ให้บินด้วย C โหมดก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถควบคุม control นะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับนะโหมด C นะครับจะบินช้าสุดนะครับโหมด N นะครับก็จะเร็วขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ส่วนโหมด S เนี่ยเป็นสปอร์ตก็จะเร็วสุดนะครับ เท่าที่โดรนจะทำได้ สังเกตนะครับพี่ไม้จะค่อยๆบินนะครับ แล้วก็ ให้เราเนี่ยควบคุมนะครับทั้งเส้นทางการบินนะครับระดับความสูงต่ำแล้วก็ที่สำคัญคือกล้องเห็นไหมตอนนี้พี่ไม้จะเชิดมุมกล้องขึ้นนะครับสังเกตบนหน้าจอรีโมทคอนโทรลนะครับพี่ไม้ถ่ายมาให้ดูแล้วนะครับมันจะมีบาร์นะครับอ่าเป็นเส้นตรงอยู่ทางด้านขวามือแล้วก็มีจุดสีขาวเล็กๆนะครับมันจะขยับขึ้นลงนะครับเวลาที่พี่ไม้นะครับใช้นิ้วนะครับคุม dial วงแหวนนะครับด้านหลังนะครับสังเกตดูให้ดีนะเวลาที่พี่ไม้บินไปนะครับอ่าพี่ไม้จะควบคุมนะครับทางด้านแกนนะครับทุกแกนนะไม่ว่าจะเป็นแกน yaw นะครับแกน pitch แกน roll นะครับ รวมถึงการเร่งระดับนะครับสูงต่ำนะครับเพื่อให้โดรนเนี่ยเป็นไปตามจินตนาการเรามากที่สุดนะครับดูนะแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บ detail รายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับถ้าเราบินสูงอย่างเดียวนะครับช็อตนี้เราจะไม่เห็นเลยนะว่าด้านล่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราไปในสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยมันมีความสวยงามนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับมุมสูงเราต้องเก็บอยู่แล้วนะครับความสูงนะเพราะเราซื้อโดรนมานะครับแน่นอนละแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าความสวยงามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้านบนอย่างเดียวนะครับ พี่ไม้บอกเสมอนะว่าถ้าเราบินสูงจนเกินไปเนี่ยคนที่ดูเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นนะครับว่าด้านล่างที่เราถ่ายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าเราบินต่ำบ่อยจนเกินไปนะครับคนก็อยากเห็นมุมสูงนะครับแต่การเห็นมุมสูงเนี่ยถ้าย้อนไปนะเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับใช่มันเป็นเรื่องใหม่นะครับมันเป็นเรื่องที่ใครเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแปลกตานะครับใครเห็นแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โหประทับใจนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับในชีวิตประจำวันนะแต่ปัจจุบันนี้นะครับมุมสูงนะครับมันเป็นอะไรที่ ธรรมดาไปแล้วนะครับทุกคนที่เห็นเนี่ยก็ก็รู้สึกเฉยๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะนำเสนอผลงานให้แตกต่างนะครับพี่ไม้ก็คิดว่ามันก็อยู่ที่ไอเดียนะครับทักษะนะครับแล้วก็มุมมองนะครับแนวคิดนะของนักบินโดรนแต่ละท่านนะครับว่าจะนำเสนออะไรนะครับให้คนดูเนี่ยเขาได้เห็นได้คล้อยตามนะครับได้จินตนาการตามนะครับ ไปลุยกันต่อนะแบบนี้นะครับสังเกตดูนะด้านล่างนะครับมันมี มันมีอะไรให้เราถ่ายได้เยอะมากนะครับถ้าเราบินขึ้นไปสูงนะครับสูงขึ้นไปสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะเหมือนช่วงแรกที่พี่ไม้ได้บินขึ้นไปให้ดูเห็นไหมพอเราบินขึ้นไปสูงนะครับ เราก้มลงมานะเราหมุนแค่รอบเดียวนะครับมันก็จะเห็นพื้นที่ครบจบนะครับความว้าวมันก็จะถูกเปิดไปนะครับซึ่งก็จะไม่เหลืออะไรให้ ตื่นเต้นหรือว่าให้เราค้นหานะครับแต่ถ้าเรานะครับให้ความสำคัญนะพี่ไม้ยกตัวอย่างต้นไม้ต้นนี้นะ เดี๋ยวพี่ไม้จะค่อยๆบินนะครับ แล้วก็ เข้าใกล้นะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ ลักษณะการบินเนี่ยนะครับ มันก็เป็นลักษณะการบินคล้ายๆกับ พี โอ ไอ นะครับ Point of Interest นะครับ แต่ในการบินเนี่ยเราจะต้องยกลำขึ้นสูงด้วยนะ ก้มกล้องลงด้วย สังเกตบาร์นะ บาร์กล้องนะครับ สูงต่ำนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นช่วงๆที่พี่ไม้หมุนไดออลนะครับ วงแหวนนะครับ เห็นไหมสังเกตดูให้ดีนะครับ มันจะมีบาร์อยู่ด้านขวามือนะ เป็นเส้นตอนนี้ขึ้นมาอยู่นะ แล้วก็มีจุดสีขาวนะครับ วิ่งขึ้นลงนะครับ กิ่งไม้แห้งกิ่งไม้ตายแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นคนหัดสังเกตนะครับ แล้วก็ฝึกฝนทำซ้ำบ่อยๆนะครับ มุม dive แบบนี้นะครับ เห็นไหมมุมที่เราจะดิ่งลงล่างมาแบบเนี้ย ช็อตแบบนี้น้อยมากนะครับ พี่ไม้ไม่ค่อยเห็นใครนะครับที่จะบินแบบนี้นะ ส่วนมากเนี่ยจะนำลำขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ก้มนะครับ หมุนวนดูรอบ หรือไม่ก็ก้มต่ำนะครับ หรือไม่ก็บินโฉบบินผ่านนะครับ การบินเหนือน้ำนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการฝึกฝนฝึกซ้อมเนี่ยพี่ไม้คิดว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับ แต่เราเองนี่แหละนะ จะต้อง จะต้องมีการวางแผนนะครับ มีการเสพงานของผู้อื่นนะให้มากนะครับ ดูงานให้หลากหลายนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับ อ่า ไปลุยกันต่อนะครับ ในการที่เรานะครับฝึกการบินต่ำแบบนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเรื่องราวนะครับ ได้เยอะมากนะครับ ในหนึ่งสถานที่นะครับ พี่ไม้มั่นใจเลยล่ะว่า น้องๆหลายคนนะครับ จะเกิดอาการก็คือเวลาที่เราไปอยู่หน้าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับ เราเห็นความสวยงามแล้ว แล้วพอเรานำโดรนขึ้นไปนะครับ เราบินได้แค่ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่รู้จะบินยังไงต่อ ไม่รู้จะบินไปไหนนะครับ อ่า เพราะอะไรล่ะ เพราะเราขึ้นไปสูงจนมันเห็นนะครับ มันเห็น overall ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับ ก็บินโฉบไปโฉบมาจนแบตเตอรี่หมดนะครับ แต่เราสังเกตให้ดีนะ เห็นไหม ด้านล่างแบบนี้นะครับ มีเรื่องราวนะ แล้วก็มี detail นะครับ มากมายนะครับ ที่จะให้เราเนี่ยสามารถบันทึกเก็บกลับมาได้นะครับ การบินแบบนี้นะครับ นอกจากจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ ได้นำเสนอเรื่องราวมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ มันยังทำให้เราเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกซ้อมในทุกๆสถานที่ไปในตัวนะ การบินแบบนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการควบคุม รีโมทคอนโทรลเลอร์นะครับ รีโมทคอนโทรลเลอร์นะครับ หน้าที่นะครับก็คือรับคำสั่งจากนิ้วเรานะ แล้วก็ส่งมายังที่ลำนะครับ ให้โดรนของเราเนี่ยมันทำตามคำสั่งของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำตามได้ดีมากน้อยขนาดไหนเนี่ยประกอบไปด้วยประมาณ สอง ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการที่เราเซตค่าลำของเรานะครับ นะการเซตค่าลำเนี่ยมีผลมากนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อโดรนมาแล้วก็สามารถที่จะบินได้เลยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะครับ พฤติกรรมการบินแตกต่างกันนะ การโยก stick นะครับ โยกมากโยกน้อยนะครับ บางคนใช้นิ้วเดียว บางคนใช้ สอง นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องนะครับ set up ลำนะครับให้มันเหมาะสมนะครับกับพฤติกรรมการบินของเรา นั่นก็คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนะครับก็คือ Pilot นะครับนักบินก็คือเราเองนี่แหละครับนะที่จะต้องฝึกฝนนะครับอย่างหนักนะครับทำซ้ำนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญนะ บินต่ำมาแล้วพี่ไม้ก็จะขึ้นมาสูงแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บช็อตนะครับเห็นไหมน้องสังเกตไหมว่าพอพี่ไม้ขึ้นมาสูงแบบนี้นะครับความแปลกตาจะลดลงไปเลยนะ ย้อนไป เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับเมื่อนำโดรนขึ้นสูงนะครับจะรู้สึกว่าว้าวนะครับไม่เคยเห็นนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะ <laughs> พอบินสูงปุ๊บเนี่ยก็คือเฉยมากแล้วนะครับแต่ละคนนะครับก็จะรู้สึกเฉยนะครับเพราะว่าได้เห็นผ่านตามาเยอะมากนะครับอ่าแล้วเราจะทำยังไงนะครับให้โดรนเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าได้มาลุยกันต่อนะครับ การบินด้านบนนะครับพี่ไม้จะไม่ค่อยเน้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไม่ใช้นะแต่พี่ไม้มั่นใจว่าน้องๆสามารถบินได้นะใครก็บินได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ เอ่อไม่ว่าจะเป็น Master Shot นะครับ Quick Shot ต่างๆเนี่ยมันทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ Quick Shot หรือ Master Shot ไม่สามารถทำแบบนี้ให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง create นะครับนั่นก็คือความแตกต่างนะครับที่ต่างจาก Master Shot นะครับ ถ้าเรานะครับไม่สามารถที่จะ control ลำของเราเนี่ยให้บินแบบนี้นะดูนะเนี่ยเหมือนแบบนี้พี่ไม้เห็นมีช่องอยู่นะครับช่องนี้เราสามารถเข้าได้นะครับโดรนของเราเนี่ยเล็กกว่าช่องนี้มากนะครับแต่ถ้าเราไม่ฝึกนะครับเราก็จะไม่มีความมั่นใจเราจะไม่กล้านะครับที่จะบินเข้าไปนะครับซึ่งพอเราไม่ฝึกฝนตัวเองนะครับแล้วเราก็เน้นใช้ Master Shot นะหรือไม่เราก็เน้นนะครับคือการบินแบบบินสูงนะบินโฉบบินผ่าน มันก็เลยเป็นที่มานะครับที่ทำให้ ผลงานของเรานะครับมันไม่มีความแตกต่างนะครับน้องๆก็เลยรู้สึกว่าใครๆบินนะมันก็เหมือนกันนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องฝึกซ้อมนะครับให้มากนะครับดูงานให้เยอะนะครับ หลายคนบอกพี่ไม้ว่าอยากจะซื้อ เอฟ พี วี มาเพื่อที่จะมาบินแบบนี้แหละผมอยากจะบินมุดๆนะครับไหลๆเข้าช่องต้นไม้นะครับซึ่งพี่ไม้บอกเลยว่า มันไม่ได้อยู่ที่โดรนเลยนะครับมันอยู่ที่คนบินนะครับนะโดรนรุ่นไหนนะครับมันก็สามารถที่จะบินเข้าช่องนะครับแคบๆได้ทั้งนั้นแหละครับแต่มันอยู่ที่เรานี่แหละเราสามารถที่จะควบคุมและ control มันได้ไหมนะครับไม่ใช่ว่าซื้อ เอฟ พี วี มามีแว่นแล้วมันจะบินได้นะครับถ้าน้องๆบินโดรน GPS แบบนี้นะครับไม่ได้นะครับ เอฟ พี วี นะครับบินยากกว่านี้มากนะครับกอไก่อีกหลายตัวเลยนะ ลองไปบินนะครับนะแบบตัวอย่างในวันนี้ที่พี่ไม้บินให้ดูนะครับลองบินกับโดรนที่เรามีดูก่อนนะครับแล้วน้องจะรู้ว่าความท้าทายมันอยู่จุดไหนนะครับความยากมันเป็นอย่างไรนะครับนะถ้าเราไม่สามารถที่จะบินมุดบินเข้าช่องได้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับที่จะขายโดรน GPS นะแล้วไปซื้อ เอฟ พี วี มานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องๆอาจจะไม่สามารถนะครับที่จะควบคุมมันได้ดั่งใจนะแล้วสุดท้ายก็ต้องมาขายทิ้งกันนะครับนะพี่ไม้ก็แนะนำนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับนะลองหารีโมทนะครับแล้วก็มาฝึกบิน simulate กันก่อนนะครับนะฝึกบิน simulator ในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะควบคุมนะครับโดรนในลักษณะที่เป็น เอฟ พี วี โดรนได้หรือไม่นะครับโอเคครับลุยกันต่อนะเมื่อเราสามารถที่จะบินโหมด C ได้จนชำนาญแล้วนะครับต่อไปเราก็เพิ่มความเร็วนะครับดูนะพอเราเพิ่มความเร็วนะครับอารมณ์นะครับของภาพมันจะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับนะตอนนี้พี่ไม้บินด้วยโหมด N นะครับนะแต่ตอนแรกเนี่ยพี่ไม้บินด้วยเอ่อ C โหมดนะครับนะก็เป็น Cinema นะครับ Cinematic นะครับสไตล์การบินนะครับแต่ตอนนี้เป็น Normal นะครับความเร็วก็จะค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นนะครับแต่พี่ไม้ก็ไม่แนะนำนะครับน้องๆมือใหม่นะครับก็ให้บินด้วย C โหมดไปก่อนนะครับถ้าวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าบินจนชำนาญแล้วเลี้ยวหลบได้มั่นใจแล้วนะครับก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมการบินมุมล่างแบบนี้นะครับมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมีความแตกต่างมีความน่าตื่นเต้นนะครับแต่เราก็ไม่ได้บินต่ำอย่างเดียวนะครับเหมือนที่พี่ไม้บอกนะโดรนเขาดีไซน์ออกมาแล้วนะให้เราสามารถบินได้ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับทิศทางนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับก็สามารถที่จะ create design ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับการบินของเราขึ้นอยู่กับทักษะของเรานะครับทักษะของเรามาจากไหนล่ะมันก็มาจากการที่เรานะครับได้ดูงานนะครับดูงานจากบุคคลอื่นนะครับดูงานจากประเทศอื่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราตั้งข้อสงสัยว่าเขาบินยังไงเขาทำอย่างไรนะครับแล้วก็นำมาฝึกซ้อมนะครับมาหาคำตอบนะครับแล้วก็ควบคุมนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของเราเนี่ยให้ได้ดีที่สุดนะครับให้มันเป็นไปตามจินตนาการของเรามากที่สุดนะครับโอเคคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ไม้ก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นแนวทางนะครับให้กับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือกลางนะครับลองนำวิธีการในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับติดขัดจุดไหนนะครับก็ทักทายหาพี่ไม้ได้นะครับใครที่ทดสอบทดลองบินกันแล้วนะครับได้ผลอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะนำคลิปมาแบ่งปันกันรับชมนะครับฝากติดตามและสนับสนุนพี่ไม้ต่อไปนะครับทาง Active FPV นะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับช่วยกันแชร์นะครับส่งต่อนะครับให้เพื่อนๆหรือคนที่สนใจนะครับเจอกับพี่ไม้ใหม่ในคลิปตัวต่อไปครับผมโย่